เฮ้ยทหาร
ผมเจอตัวนี้
ท็อปเป็นไงท็อป
เยี่ยมหมดเข้าหนักเลย
ออกมาเลยออกมาเลย
ข้าศึกเสาข้าศึกเสา หมด ถอนกำลังถอน หมดอยู่ไหม
อยู่วิเวียนอยู่ปะ
เอาเยียนดาว
เหี้ยโดนอีกแล้ว แขนหักแขนหักแขนหัก
อืม
ท็อประวังท็อป
ครับหมด
ใครวิ่งอยู่อ่ะใครวิ่งอยู่ข้างในใช่ข้าศึกปะเนี่ย
ข้าศึกข้าศึกรอบๆข้าศึก ใกล้มากใกล้มาก
มันอยู่ใต้ตีนเลย
หลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อน เรารอดแน่
แฟดแฟด
รถ
ท็อป
กระสุนผม
โอ้ยกระสุนลูกใหญ่
กระสุนจะหมดแล้ว ใครวะเนี่ย
ผมมีอยู่
ได้เอา เออว่า ผมปาไอ้นี่ออกไปแล้วปา flare ไว้
ทราบ
อุ้ย
มาดิวัดกันหน่อย หมดจะแม็กหนึ่งแล้ว ยิงมันไม่ตาย
ไอเวียนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ไปกราดหน่อยกราดหน่อย
ไปไหนนะ
ทางเสาอะเสาอะทางแนวเลย
โอ้โหเสาไปไม่ได้ไปยิง flare ก่อนมองไม่เห็น
ไม่มีไม่มี
ข้าศึกมันล้อม
หมดแล้วไม่มีอะไรละ
มันโผล่หัวขึ้นไปไม่ได้เว้ย
โผล่ได้โผล่เชื่อผม
กินยาแก้ปวดมัน
กินยายังไง
กดใน medical menu มันจะมีลูกกระปุกยา
กินไม่ได้
เข้าไปที่หัวเข้าไปที่หัว
ไม่ได้
โอ้โหไม่มีอะไรเลยว่ะ
พับปืนยังครับ
ออก
ผมดูทาง
ร้องเป็นตุ๊ดเลย
หมวดโยนระเบิดยังไงอะ
ระเบิดอะไร
เอา
กด G
ระเบิดมือระเบิดมือ ชิปจี
6G
จี
เปี้ยงก่อนเลย
โอ้ my god
น่าจะเคลียร์แล้ว
handheld list
ไม่รู้
ปาออกไป
ไม่มีแต่สโมกนี่หว่า
แฟกเอาแฟกเอาแฟกเอา
เชก็
ม็อบ
ไปอยู่ในตึกไหมเนี่ยปาออกไหม ไม่มีแล้วทางขวา ไม่มีแล้ว
เคลียร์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 
Objective Mission Complete โอ้เหลือจะเชื่อเลยว่ะ
อย่ากลับบ้าน
เว้ย เราถอนไป regroup ไหม
ได้นะผมว่าได้
เราตั้งรับไหวเราตั้งรับไหว ตั้งรับตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนโดนแฟง
เฮ้ย
เช้าแล้ว
เออ
จ้า โอ้ my god แค่ปวด2 เม็ดดีกว่ามัน ยังยิงกันอีกอะ
ไหนไหนพวกเวนมาสว่างแล้วมึงมา
ไม่ยิงกัน ถ้าพระเจ้าไม่ให้อภัยผมถึง2 รอบเนี่ยผมไม่อยู่นะ
กระเด็นกระดอนลงไปข้างล่าง
ให้เพื่อนเขายิงเลยเพื่อนเขาโดนแฟง
น่าจะ
หายเลย
ทำไมเขาทำงั้นนะ
เนี่ยเขามาอยู่ตรงนี้กันหมดเลย นั่นน่ะหมด
ไอ้นั่นมัน พลรถนี่
ใช่เหรอ
เออ พวกโทมัสออกมาข้างนอก
อ๋อ เห็นเขายิงเข้าไปในเมืองอ่ะเห็นเขายิงเข้าไปทางนั้น
โดนไปหนึ่ง เอาแล้วหลุมที่ขุดไว้หายหมดเลยอะ
ใช่
เรื่องแฟงเหรอ
เห็นเขายิงเข้าไปใน ฝั่งในเมืองอ่ะ
ผมไม่เห็น มันจะดูดลมแทรกซึม
ผมขอรีแพ็คแป๊บนะ
เอาจริง ใครมีมอร์ฟีนบ้าง
ไม่มีนะครับ
รถถังมารถถังมา
จริงปะเนี่ย
รถถังมา
อยู่ตรงไหน
ทิศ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 
ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ทิศ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขอระยะหมดหมดขอระยะระยะ
ถนนเลยถนน
อยู่ตรงไหนวะผมไม่เห็นเลยผมยังไม่เห็น
นั่นทาง15 15 15
15
พัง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 แล้ว
โอ้ my god
มีอีกมีคันหมดมีคันทิศเดิมทิศเดิมขอระยะ
คอยคอยคอย
เขียว
ระยะประมาณ300 250ถึง300 Back blast
หมดขอทางนะ
เคลียร์เคลียร์ ยังไงฮิตไหม ฮิตนี่หว่าเฮ้ยไม่คันนึงไม่คันนึง มีอีกสองคัน
แกบัสแกบัส
โอ้ยเลยเลย นี่มันโดนปืนใหญ่เรายิงอะ incoming หรือว่า air show ของเรา
แอร์โชว์เลย
ผมก็ไม่ทราบว่ามัน
เยี่ยมเยี่ยม โอ้ย
เฮ้ยแล้วการเล็กมาถึงนี่เลย
ผมว่า
อ๋อ
วิเวียนยิงซ้ำ ระยะ300ระยะ300มันหนีแล้วมันจะหนีแล้วตรงรถถังยิงเลย เครื่องอะไรวะนะ430เหรอ กันชิปเหรอ เฮ้ย คุณทูไปอยู่ข้างล่างแล้ว
อย่าโดนเดือดร้อน
เฮ้ยอะไรวะ แมนดาว
เฮลิคอปเตอร์มา
อยู่ตรงไหน
นี่ที่ผม โดนแบ็คบาร์เหรอ
ข้างในเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
ผมจะไปยิง
Man down man down man
พวกเราเปล่า
เออฮอเราครับชีนุกชีนุกหมดชีนุก
เกือบซัดแล้วเกือบเป็นภูซัดแล้ว
ไอเวียนอยู่ไหน
เวียนอยู่นี่
ยังไม่จบเหรอ
ไม่รู้ครับ
เรายังไม่ได้กลับบ้านเหรอเนี่ย
เวียน มีคนเจ็บ เวียน
ไอ้เหี้ยครับ ไปก่อนไปก่อน แผลแตกแผลแตก
ไหนวะ หัวแดงแป๊ด บาสตัวเอง เวียนพันหัวหน่อย ยังโอเค
ตอบ
ครับ
ไปขึ้นฮอนแบกเพื่อนมา แบกเพื่อนมาดีกว่า
ผมมี heart rate ผมมี heart rate
โอเคโอเคแบกเพื่อนไปขึ้นหอ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเพื่อน แบกแล้วไป
ไปไปไป
cover ท็อป
ไปไป
This way this way this way
เจอคอมพลีท
Secure LC ก่อน Secure LC ก่อน Secure LC Secure LC
ฮะ
Secure LC ผมโหลดคนเจ็บก่อน
รู้ น่ากลัวมากเลย
มีเหลืออีกไหม blue team
มีใครเหลือไหมมีใครเหลือไหม
ตัวทีไม่มีนะครับ
โอเคโหลดเรียบร้อย
Red team ขึ้นเลย red team
ครับพี่
Blue team ไป มาชินุกยูรถถัง Blue team ขึ้นเลย
ทีมทยอยขึ้น
ดูคนเจ็บหน่อย คนเจ็บเป็นไงบ้าง
ขึ้นฮอขึ้นฮอ ขึ้นฮอ
1 Disco radar contact bullseye 18463
ไปกลับบ้าน
14,000 track north.
เออ
Confirm Asbrag, Hasbrag, and Jargon.
ไปสั่งน้ำบอลแล้ว โอ้โหวิ่งไม่หาย
ยังรอดอยู่เพื่อนดูคนเจ็บดูคนเจ็บ
การลิกไม่มี
ผมปั๊มผมปั๊มผมปั๊ม
ใครเจ็บใครเจ็บ
กาลิกกาลิ
ไปช่วย
กาเล็ต
กระเล็ด ร่วมไหม
CPI
ไอ้คุณทูบนะครับ
แอร์เวย์ไม่เคลียร์
กดทูบยังกดทูบยังใส่กดทูบยัง
ยัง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 
โอเคเดี๋ยวเคลียร์เวย์ให้
พันหัวก่อน พันอยู่
งั้นเดี๋ยวผมเคลียร์เวย์นะ
เอาเลยเอาเลย
1 Disco radar contact bullseye 18463 14,000 track north. Confirm Asbrag, Hasbrag, and Guard check.
โหลดเทปโหลดเทป โอเค
มันใหญ่เลยอะฟังตลอดทางเลยนะ
เอาแต่แสดงไม่ได้เล่น
สามชั่วโมงเลย